จ๊เอ สวัสดีนะคะตอนกลางคืนปูกำลังจะนอนแล้วเราเพิ่งอาบน้ำเสร็จอะไรเสร็จตอนนี้ก็ให้ดูหน้าที่แบบโบมาร์กไว้นะคะ ก็เดี๋ยวคงไปนอนดูทีวีอะไรเล่นนะคะ ก็คงเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ คือมาร์กอะถ้าแบบเราทาเริ่มแรกเลยนะคะตอนที่เราลงครีมเสร็จใช่ไหมก็พวกโทนเนอร์นี่ พวกโทนเนอร์พวกอะไรอะไรเนี่ยโทนเนอร์เซรั่มใช่ไหมที่ปูบอกให้ลงโทนเนอร์เซรั่มแล้วก็ตัวกลางคืนจะมี2ตัวใช่ไหมคะ ของปูหมดไปแล้วเมื่อกี้ชยพลใช้กระปุก Perfect White ปูก็เลยไม่ได้ใช้ปูพอปูลงเซรั่มปุ๊บปูก็เลยต้องมา Milky Rice เลย นะคะ ก็เดี๋ยวให้เจ๊ออยส่งมาให้ละกันเนาะขอสักเซตหนึ่งเลยละกัน เอามาแช่ตู้เย็นเก็บไว้ได้ แล้วก็ใครที่มีผดผื่นอะไรอย่างนี้นะคะ เฉพาะจุดก็เอาตัวกลางวันไว้ repair ตัวนี้ ทาก่อนก็ได้ ทาทับทานวดไปตรงช่วงบริเวณที่เป็นผื่นหรือว่าจะแต้มสิวแต้มอะไรแต้มรอยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครที่จะมาร์ก หน้าด้วยคือปู้ไม่ได้มาร์กหน้าประมาณ3วันแล้ว เพราะว่ามาร์กหมดเจ๊ออยเพิ่งส่งของมาถึงเชียงใหม่ มาเต็มเลยค่ะ อันนี้ก็นวด ปูก็จะนวดปูทานวดจริงๆปูจะทาหนากว่านี้นะคะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันสบาย เป็นสบายใจอะเพราะว่า ด้วยความที่เรายังไม่นอนด้วย แล้วก็อย่างที่บอกคือครีมมันจะเหมือนมาร์กหน้าค่ะ แผ่นมาร์กหน้าเราเคยเห็นไหมแผ่นมาร์กหน้าเรามาร์กเข้าไปอย่างเงี้ย มันก็จะแบบเราก็มีความรู้สึกว่าแบบมันกักตุนพวกครีมพวกอะไรพวกส่วนผสมอะไรอย่างเงี้ยไว้ที่หน้าได้ใช่ไหมปูก็เลยแบบพอกให้มันแบบ ให้มันขาวหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นอนดูทีวีไปเดี๋ยวสักพักหนึ่งตื่น ไม่ใช่ตื่นสักพักหนึ่งเราจะนอนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ลุกขึ้นมาดูกระจก ก็จะเห็นได้ว่าครีมถูกซึมเข้าไปในบางส่วนแล้วที่เราทาทิ้งไว้นะคะ เราก็มานวดนวดเกลี่ยอีกรอบหนึ่ง ก่อนจะนอน แล้วเราก็ไปนอน ตื่นเช้ามาเราก็จะพบกับใบหน้าที่สดใสนุ่มเป็นสีชมพูรอยดำก็จะจางลงนะคะ ใครที่เป็นผดเป็นสิวอะไรเงี้ยก็คือจะช่วยได้เลย แล้วก็ สำหรับผิวหน้าที่แบบต้องการดูแลเป็นพิเศษอย่างเงี้ยค่ะ ปูแนะนำเลยนะกับตัวนี้ แล้วก็ มีอะไรอีกไหมไม่มีแล้ว มาจะซึมหมดแล้ว เห็นไหม แค่พูดแค่นี้เอง2 นาที 40มีความรู้สึกตรงนี้หายไปแล้วแหว่ง เดี๋ยวเราต้องทาอีก นะ ทานวดเล็บอ่ะยังไม่ได้ทำสักทีนะปูปู ไม่ชอบทำอะไรนานๆนะคะ ไม่ชอบแบบไปนั่งรอนั่งอะไรพอแบบนึกว่าแบบ แล้วแบบก็ไม่ชอบทำเองด้วย ก็ต้องรอให้ชยพลเขาว่างด้วยนะ ให้เขาไปนั่งทำเป็นเพื่อนอะไรอย่างนี้ เนี่ย มันถึงหมดเร็วไงเพราะผู้แบบมีความรู้สึกว่าพอแบบ ชอบอะเวลาแบบมาร์กทิ้งไว้แล้วเราก็เดินทำอะไรนู่นนี่ถ้าเป็นแผ่นมาร์กเราเดินไม่ได้ใช่ไหมเราแปะไว้แล้วเรามันก็แบบพอเดินปุ๊บมาร์กมันก็หล่นถูกปะอันนี้ก็สังเกตได้เลยว่ามันแบบไม่ไหลย้อยไม่อะไร คือเกาะหน้าแล้วก็แบบบำรุงลึกตอนนอนก็ เกลี่ยให้เรียบแล้วก็นอน อย่างที่บอกนะทำด้วยทุกคืนทุกคืนไม่ใช่ทุกคืนสิ อาทิตย์ละ 1-2 ครั้งนะคะแต่สำหรับผู้ช่วงนี้กำลังเห่อ ทำถี่มาก <laughs> ทำถี่มากนะเพราะว่ามีความรู้สึกว่า มันดีขึ้น จากที่เห็นผลแล้วว่าแบบอาการแพ้ผื่นแมวแพ้จากขนแมวอย่างเงี้ยมันดีขึ้นพอใช้อันนี้มันยิ่งดีขึ้นไปอีกเราก็เลยมีความรู้สึกว่าตื่นเต้น กับสิ่งนี้เราก็เลยใช้ถี่หน่อย ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็คงถ้าผิวหน้าอยู่ตัวกว่านี้ก็คงจะบำรุงตามที่ควรจะเป็นคืออาทิตย์ละ 1-2 ครั้งนะคะ ตอนนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ เนี่ยเห็นไหมมันก็ซึม ลงไปอีกละ แป๊บแป๊บหนึ่ง นวดไปด้วยอะไรไปด้วยตรงไหนที่เป็นรอยดำรอยอะไรก็แต้มไว้แบบพิเศษหน่อย ทำนั้น สัญญาว่าจะไปทำเล็บภายในอาทิตย์นี้ให้ได้นะคะ ตอนนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย